กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของ Most News ค่ะ ในช่วงของ Science for Future ค่ะสำหรับช่วงนี้มีสกู๊ปดีๆค่ะ จากทางด้านของกรมวิชาการเกษตรนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ออกมาเปิดเผยค่ะว่า พบว่าพื้นที่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ และกาญจนบุรีค่ะ มีพื้นที่ปลูกอ้อยที่ถูกทำลายไปแล้วหลายหมื่นไร่ด้วยกัน ทั้งอ้อยปลูกและอ้อยตอค่ะ ส่งผลให้เกษตรกรนะคะ ได้ผลผลิตที่ลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และหากไม่มีการเร่งควบคุมนะคะ มีแนวโน้มในการที่จะแพร่ระบาดค่ะ แล้วก็อาจจะลุกลามนะคะไปยังพื้นที่อื่นๆ และส่งผลกระทบต่อทางด้านของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
แม้จะเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกอีกประเภทหนึ่งในยุคที่ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาภัยแล้งทวีคูณความรุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่เนื่องจากอ้อยเป็นพื้นที่ใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกข้าวแต่กระนั้นปัจจุบันเกษตรกรชาวไร่อ้อยยังต้องเผชิญกับปัญหาการระบาดของด้วงหนวดยาวเข้าทำลายอ้อยสร้างความเสียหายและทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนในวงกว้างมากขึ้นโดยข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรีมีพื้นที่ที่ปลูกอ้อยถูกทำลายไปแล้วกว่าหลายหมื่นไร่ทั้งอ้อยปลูกและอ้อยตอส่งผลให้เกษตรกรได้ผลผลิตอ้อยลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากไม่เร่งที่จะควบคุมมีแนวโน้มที่จะแพร่ระบาดอาจลุกลามไปยังแหล่งปลูกอ้อยอื่นๆและผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยได้อย่างไรก็ตามกรมวิชาการเกษตรได้เร่งประสานงานความร่วมมือกับกลุ่มเกษตรกรไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลในพื้นที่รวมถึงองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและกรมส่งเสริมการเกษตรเร่งวางมาตรการในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของด้วงหนวดยาวอย่างเร่งด่วนโดยให้ความรู้ด้านการป้องกันการกำจัดด้วงหนวดยาวโดยใช้วิธีผสมผสานแก่เกษตรกรโดยมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ประสบปัญหาและผู้ที่สนใจแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ รายโดยใช้สารฟิโพรนินชนิดน้ำอัตรา แปดสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นบนท่อนพันธุ์พร้อมปลูกหรือหากใช้เครื่องปลูกอ้อยสามารถที่จะผสมสารเคมีในถังน้ำที่ติดกับเครื่องปลูกก็ได้ซึ่งในการใช้สารเคมีนั้นจะต้องมีความชื้นในดินด้วยและเกษตรกรควรที่จะมีการใช้เชื้อราเขียวในอัตรา สิบ กิโลกรัมต่อไร่โดยโรยเชื้อราดังกล่าวบนท่อพันธุ์พร้อมปลูกซึ่งการใช้เชื้อราเขียวนั้นจะมีประสิทธิภาพสูงเหมือนดินมีความชื้นและต้องหมั่นตรวจแปลงปลูกอ้อยของตนเองอยู่เสมออย่างไรก็ตามปัจจุบันมีเกษตรกรชาวบ้านหลายรายพลิกวิกฤตเป็นโอกาสโดยไปขุดหนอนและการเก็บด้วงหนวดยาวตัวเต็มวัยในไร่อ้อยมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคซึ่งนิยมนำไปประกอบอาหารถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีมีการซื้อขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทซึ่งเป็นช่องทางการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่ง
ขอบคุณคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนะคะที่นำสกู๊ปดีๆแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสกู๊ปที่เป็นคล้ายๆกับคำเตือนภัยละกันนะคะที่เป็นข้อมูลดีๆจากทางกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่พบว่าในบริเวณจังหวัดของราชบุรีและก็พื้นที่ใกล้เคียงนั้นประสบปัญหากับเรื่องของด้วงหนวดยาวมหันตภัยร้ายสำหรับพี่น้องเกษตรกรณเวลานี้นะคะจริงๆแล้วถ้าหากว่าเรามีองค์ความรู้ที่ดีแล้วก็ปรึกษากับหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาฟังข่าวสารต่างๆแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเชื่อนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นไม่ว่าจะในกลุ่มของเกษตรกรอ้อยหรือว่าสินค้าหรือว่าผลผลิตในด้านอื่นๆก็สามารถที่จะมีวิธีการมีความพร้อมในการตั้งมือถูกต้องค่ะแล้วก็จะทำให้ผลผลิตที่ออกมานั้นถ้าเกิดว่าจะต้องเสียหายก็จะกลายเป็นว่าเสียหายได้น้อยที่สุดแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ทันบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องสูญเสียไปอาจจะกลายเป็นว่าไม่ต้องสูญเสียอะไรเลยก็ได้แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ผลิตผลนั้นๆถูกสร้างขึ้นมาด้วยคุณภาพที่ดีผ่านแง่มุมทางด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะวันนี้เวลาของ
ใช่ค่ะ ค่ะ รับมือได้ ค่ะ ค่ะ
Most News นั้นหมดลงแล้วนะคะเราสองคนทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเน้นย้ำว่าในวันพรุ่งนี้กับ เหตุการณ์สุริยุปราคาที่กำลังจะเกิดขึ้นนอนหลับพักผ่อนเตรียมความพร้อมให้ดีแล้ววันพรุ่งนี้มารับชมปรากฏการณ์ที่น่าสนใจไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้เราสองคนและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ